ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Suzuki GSX Bandit 150 2 รูปแบบ 2 สไตล์ จากสำนักแต่งจูรักเซนดี้ดีไซน์อินโดนีเซียครับ หลังจากที่ Suzuki ได้มีการเปิดตัวรุ่น GSX R 150 รวมถึง GSX S 150 2 รุ่น 2 รูปแบบไปแล้วในช่วง 1 ปีที่ผ่านมา และครั้งนี้สำนักแต่งจูรักเซนดี้ดีไซน์ได้มีการออกแบบชุดไฟหน้าใหม่ รวมถึงไฟลิ่งด้านข้างพร้อมด้วยเบาะนั่งที่แตกต่างจาก GSX S150 อย่างเห็นได้ชัด ในภาพรวมของตัวรถแล้วจะเหมือนกันกับตระกูลของ GSX R และ GSX S150 ก็คือเครื่องยนต์ 150 cc twin cam 4 วาล์วหม้อน้ำ โครงสร้างตัวถังน้ำหนักเบา โช้คอัพหน้าแบบ telescopic ธรรมดา ดิสเบรกหน้าก็เหมือนเดิม แตกต่างกันที่ชุดไฟหน้าที่มีความโดดเด่นและหน้ากากที่สวยคมมากยิ่งขึ้น สรุปชัดๆก็คือว่า GSX Bandit 150cc คันนี้เป็นการออกแบบโดยสำนักแต่งจูลักเซนดี้ดีไซน์ไม่ใช่โมเดลใหม่ของ Suzuki แต่ประการใด มันคือ 2 แนวทางตัวอย่างที่สำนักแต่งแห่งนี้ต้องการจะบอกกับ Suzuki ว่า ถ้าเป็นไปได้ช่วยพิจารณารูปแบบไฟหน้าใหม่ รวมถึงเบาะนั่งนะครับที่มีความแตกต่างจากตัว GSX S 150cc คุณผู้ชมชมภาพเหล่านี้แล้วก็อย่าเพิ่งคิดว่านี่คือภาพรถใหม่ของ Suzuki แต่ประการใด Suzuki ไม่ได้มีแผนเปิดตัว GSX Bandit 150 คันนี้อย่างแน่นอน จากการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกแล้ว ยืนยันกับคุณผู้ชมได้เลยครับว่า GSX Bandit 150cc คันนี้มันเป็นเพียงภาพ render ไม่ใช่ภาพหลุดที่เป็นรถจริงแต่ประการใด เพราะฉะนั้นหลายคนที่คิดว่า Suzuki จะเปิดตัวรุ่นนี้บอกอีกครั้งหนึ่งครับว่าไม่เป็นความจริงอย่างแน่นอน จากการตรวจสอบข้อมูลในปีนี้ ยืนยันครับว่า Suzuki จะยังคงเน้นทำตลาดรุ่น GSX R 150 และ GSX S 150 เพียง2รุ่นเท่านั้นครับ เรื่องราวของ GSX Bandit 110cc คันนี้จะเป็นจริงหรือไม่ในอนาคต ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ